เห็นไหมเวลาคนเขาละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยละหมาดอะไรนะละหมาดไอ้ฟัรดูเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
พอจะละหมาดสุนัตเขาจะเปลี่ยนที่กัน
อ๋อ อืม
ผมเองนะไม่เปลี่ยนนะผมบอกตรงผมไม่เปลี่ยน ผมไม่เปลี่ยนตัวผมเองนะไม่เปลี่ยนก็ละหมาดที่เดิมแหละละหมาดสุนงสุนัตก็เปลี่ยนเพราะว่าหะดีษเปลี่ยนนะมันเป็นหะดีษดออีฟ
อา
ที่ว่าให้เปลี่ยนอืม
อาจารย์อะห์มัด
ครับ
ก็คือ จริงๆเนี่ยคนที่ ละหมาด ไม่ต้องย้ายไปไหนหรอก
อืม
ก็คือสมมุติเรายืนละหมาดตรงเนี้ยนะ แค่เราขยับนิดนึงเนี่ยก็ถือว่าย้าย
บางทีสะกิดกัน
คือ
เออสะกิดกันมาสลับกันเออ
โอ้โหยิ่งยิ่งละหมาด ยิ่งละหมาดวันศุกร์เนี่ยมันยิ่งโกลาหลเพราะละหมาดวันศุกร์เวลายืนละหมาดเนี่ยซอฟมันต้องเต็มใช่ไหม
เออ เออเออ
ไอ้ซอฟนี่ก็เต็มซอฟนี่ก็เต็ม
เออเออก็เต็ม
อ้าวไอ้นั่นยังอ่านไม่จบยังไม่จบไอ้นี่ลุกขึ้นจะละหมาดสุนัต
เออไอ้นี่เออสะกิดเถิบมาหน่อย
ก็มาสะกิดไอ้นู่น
ไอ้นั่นย้ายมาอะไรมัน
ไอ้นู่นก็ย้ายตรงนี้ไอ้นั่นก็ย้ายไปตรงนี้มันเกิดความโกลาหล
มันไม่จัด สระนัวเขาเรียกสระนัวแล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วมันก็มีหะดีษที่รองรับก็คือ สถานที่สุญูดเนี่ยจะเป็นพยานให้กับเรา
อืม
ในวันกิยามะฮ์
ครับ
เพราะงั้นก็เลยอยากได้สถานที่สุญูดเยอะๆเมื่อกี้สุญูดตรงนี้อ่าตรงนี้ขยับไปสุญูดตรงนั้นขยับไปเพื่ออยากจะให้
ผมผมก็เคย
อืม
พอหะดีษเนี่ยผมเจอแต่เป็นหะดีษดออีฟแต่เวลาผมก็บอกว่าอ้าวแล้วก็ที่เราละหมาดสองครั้งนะตรงนั้นน่ะไม่เป็นพยานให้เราเลยว่า
ครับ
<laughs> มาละหมาดให้สองเที่ยว
ฮะ ก็
เออเออ
เขาก็เลยย้ายสลับจากนู้นมาตรงนี้
สลับกันแหลกลานเลย
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ที่สุญูดเพิ่มอาจารย์อะห์มัด
อืม
มันไม่จำเป็นจะต้องย้ายไปนอกจากว่ามัสยิดมันเหลือเฟือ
เออมันพัดลมมันอยู่ตรงนั้นมันร้อนตรงนี้ลมไม่เข้าเลยเอาเถอะเชิญเถอะ
คือที่มันว่างมันเหลือเฟือแล้วก็ไม่ได้ไปไปวุ่นวายอะไรกับใครเอาแต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยอย่างในกรณีซอฟมันต่างคนต่างเต็มเราทำของเราฟัดดูเสร็จแล้วก็ทำของเราเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นก็ตรงนั้นแหละ
เออ อืม เออเอาเออ อืมน่ะมันก็แค่นี้เอง
อืม
อ้าว